สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
มาดูหัว NP การ์ตูนเนาะ
ครับผม
ของเดิมเป็นรุ่นนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ารุ่นนี้ก็ ไปวางได้เลย ไม่ต้องเขียนแบบใหม่
ครับผม
ไม่ต้องยื่นขนส่งเปลี่ยนหัว
ครับ
เนาะ นี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ชลบุรีครับ
ชลบุรีซื้อง่ายมากเลย
ครับผม
คือคุยกันต่อสองคำต่อคำแรกให้ ต่อคำที่สองไม่ให้พี่บอกโอเคเลย <laughs> คือคุยกันง่ายๆครับ อันไหนได้เราก็ให้ไม่ได้เราก็ขอกันตรงๆ
ครับผม
เนาะอันนี้เช็คสภาพหัวยังครับ
เช็คแล้ว
เนาะหัวสวยเป็น NPR การ์ตูน
ครับ
ก็เบาะญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะขาดหมด แต่โครงดี ถ้าใช้อันเนี้ยก็ไปหุ้มเบาะใหม่เอา แต่กรณีของพี่เขามีหัวรุ่นนี้ก็ใช้เบาะเดิมมาเปลี่ยนได้เลย
ครับ ครับผม
ไม่ต้องไปหุ้มใหม่นะครับ แต่พวกคอนโซลอะไรสวย นี่ยังเดิมๆยังไม่ทำความสะอาด ครับ ส่วน NP ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ หลังคาเปิดได้
ครับ
เป็นช่องอากาศเนาะนะ
ครับ
ตรงเนี้ยมันหมุนแล้วมันจะเปิดให้ช่องลมมันเข้าได้
ครับ
นะครับ หัวนี้สวย ไม่ผุข้างหลัง ใต้ท้องสวย อันนี้ก็คือเรียกรถมาขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวขึ้นคันนี้ได้เลยเนาะ
ครับผม
ได้ ยังไงขอบคุณมากเลยครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ